กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกท่านผมเราอยู่กันใน map Doors ผมวันนี้ผมจะมาเล่น map Doors แล้วครับผม ไป เข้า ทำมานี่ ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้ผมมาเล่นกับเพื่อนนะครับผม เมื่อเราว่าไปในน้ำผมว่า โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ใน
เอ้ย มีเงินอยู่101 บาทเอางั้นเอาเป็นไฟแช็ก
ซื้อล็อกพิกก็ได้นะ กดไปแล้วกัน สามชาสามชาสามชา โทษทีครับท่านผู้ชม ผมลืมเปิดเสียงท่านผู้ชม เปิดได้ในชุดเลย โอ้ แบบไม่มืดนะผู้ชม
เราเดินอย่างเดียวเลยนะไม้กางเขนเราใช้ที่หลังก็ได้
ไม่กางเขนหนวน ค่อยเข้าไปซื้อในเกมก็ได้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ตามมานี่ก่อน ตามมานี่มีห้องลับ ใช่แล้ว โอ้ไม่ได้ซื้อล็อกพิกมา เสียดายเลยอ่ะ
รอก่อนรอก่อนปรับกราฟิกก่อน
เปิดไปเนี่ย ปรับด้วยดิ เดี๋ยวปิดกล่องปิดกล่อง
ยังไงมองเห็นชัดแล้วปรับสูงสุดเลย
ไม่เอามันแหละ ไปท่านผู้ชม เน้นเร็วนะครับเน้นเร็วเน้นเร็ว ไปท่านผู้ชม
รอหน่อยรอหน่อยปรับกราฟิกลงอีกก่อนนี้ถูก ปรับ
อ๋อ
คือปรับให้ตรงกลางพอเฮ้ยมันมืดไปอ่ะไอ้
เดี๋ยว
โอ้ยอันนี้เอา
ทำไมคอมันเงือกอย่างนั้นเร็ว
ปรับสุด
เราผ่านมาที่ด่านเท่าไหร่วะ ผมจะเอาให้สุดครับผม EP ก่อนครับผมผมกลัวด่านฟิงเกอร์แล้วผมไม่ได้เล่นคราวนี้ผมจะเอาให้เกินด่านฟิงเกอร์ให้ท่านผู้ชมดูครับผมเพราะตอนนี้ผมไม่กลัวเพราะผมมากับเพื่อนท่านผู้ชม เพื่อนผมเองนะ เปิดไฟแช็กกันหน่อยโอเคโอ๊ย เกือบ ผมเคยเล่นมาก่อนแล้วแต่เพื่อนอยู่ไหน
เฟิร์สไอ้เฟิร์สโทรมา
ก็ได้
เพื่อน ฮัลโหล
โอเคนะครับท่านผู้ชมไป ต่อ
เพื่อนว่าโทรมานะครับ
ไม่ต้องโทรมาครับผมที่ผมเนี่ยก็คือเพื่อนผมโทรมาครับผม
นำเลยนำเลย
ว่ามันอยากเล่นด้วยครับผมรอ part 2ครับ
เอ้ย
รอ part 3อู้ยอันนี้ part 2ทางนี้ทางนี้ครับคุณเฟิร์ม ค่อยออกมาใช่ไหม มืดอีกแล้ว อีกแล้วมืดจริงเลย มืดอีกแล้ว
เอากูเดินกลับนี่หว่า
ทางนี้ทางนี้ มันอยู่ไหน เปิดดิ โอ้ทางนี้ทางนี้ สว่างแล้ว อ้าวทำไมรัชไม่มาเลยอ่ะ
เฮ้ยเทียนเทียนเทียนใครจะ
ไหนขอ ที่พูตี้เนี่ย โอ้โอ เข้าก่อนเลยเข้าก่อนเลย
ไปมา
เดี๋ยวฟังเสียงก่อน เข้า ท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าตรงไหนทางไหนอะทางนี้ทางนี้ทางนี้ นั่นไงว่าละ
โอ้
ว่าละบอกแล้วทางนั้นทางผิด ไปก่อนแล้วทางนั้นอ่ะ โอ้ไฟแช็ก แต่เข้าทางรู้ทำไมมันดูมาบ้านผู้ชม วิ่งเกมเกมอ่ะ
ขอ
ไฟแช็กไม่ใช่ไฟแช็กเราดิ กุญแจอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวยัง
เดี๋ยวแล้ว อันนี้16แต่อย่าเพิ่งดูก่อนดูก่อน มันมี2ห้องเหรอมีห้องเดียวมีห้องเดียว
ฟังเสียงก่อน
มันไม่มีอะไร ว่ามี3ประตูแน่นอนอย่างเงี้ยกูว่าละ หัวดิ ทำไมเทียนมันดับ ช่างกันเถอะ เดี๋ยวฟังเสียงกันอย่าเพิ่งเงียบๆหน่อยได้ไหมเงียบๆหน่อยเงียบๆ เดี๋ยวผม วันนี้โมเมนต์ โอเคท่านผู้ชม
คุณพระเจ้าเด้าด่า <laughs>
ผมก็ตามกุญแจแล้วผมจะบอกเพื่อนผมว่าเข้าคนละทางทางไหนผิดทางไหนถูก บุ๊กก็ดูนะ เพราะมันจะดูออกมา อยู่ไหนวะ กุญแจมันอยู่ตรงเตียงอยู่ไหน
ได้เงิน60 บาทแล้ว
ผมมีเงิน230นะ
ก็กูไม่ฟาร์ม
อ๋อเจอแล้ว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 เจอกุญแจแล้วมาเอามาเอามึงไม่มึงมาเอาตรงนี้ตรงนี้ หยิบ คนละห้องมึงห้องนู้นมึงห้องนู้นแล้วกูห้องนี้
เย็ดกู
ฮะ เอากูเข้าคนเดียวใช่ไหมเนี่ย ห้องไหนล่ะ ตะกี้ห้องที่16ใช่ไหม มา17มันก็ต้องทำไมมันมีห้อง19สองห้องแล้วมันก็ต้องห้อง20ดิ มาเดินมาห้อง20ห้อง20
เออใช่แล้ว
ว่าละ ใช่ห้อง20อันนี้รูปอะไรเนี่ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเขาดูรูปก่อน ไม่อาจยังรู้ชื่อ คืออะไร
ซีกมา
ไปกระพริบ เข้าดิ
ออกนะครับออก
ท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าผมมีไฟแช็ก
ด่าน23
อยู่ไหนล่ะอยู่นี่เหรอ เอาด้วย ทางซ้ายทางขวา นี่มีประตูทางนั้นมีประตูใช่ไหม ไม่มีทางนั้นแหละ puzzle เราจะวนไปตรงนี้นะครับก็ถูกแล้วนี่ เปิดแล้ว ยังไม่ถึงซีกเลยท่านผู้ชม อีกละ ห้องมันยาวอย่างเงี้ย กุญแจ เราไม่จะ ไปด้วยไปด้วยตามมาทางนี้สควิชมาก็มาดิ ตกใจหมดไอ้เย็ดแค่ไอ้สัตว์ มองดิ อยู่หลังมึงอะเรียบร้อย
ไฟหมดแล้ว
อ๋อ รีบหารีบหา
อยู่ไหนวะ
อยู่แสงเจอแสงสีฟ้าแล้วตามมา แสงสีฟ้ามันมาทางนี้ แสงสีฟ้าอยู่ไหน อ๋อทางนู้นทางประตูทางนี้ทางนี้ ประตูมันอยู่ตรงนี้ ต่อหน้ากูเลย ไปนะครับท่านผู้ชม ผมยังไม่เจอกุญแจเลยสักกระดอกเดียวอะ แต่ท่านผู้ชมมันไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหน ประตูไหนที่เรายังไม่เปิดอ่ะ เปิดหมดทุกบานแล้วนี่ ต่ออีกละ มีใช่ไหมโอ้ยเจอแล้ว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 
เจอแล้ว
กูว่าละ แต่กุญแจยังไม่เจอเลยเดี๋ยวยังเจอยัง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เรารีบไข เดี๋ยวอย่าเพิ่งเพื่อไม่ใช่ เพื่อผิดเดี๋ยวเราขอไขก่อนได้ไหม เพราะตะกี้ของมันมีสองห้องอ่ะไม่ใช่หรอ ไม่ผิดมาเลยเร็วเร็วเร็ว เร็วรีบมารีบมา ห้องกุญแจเนี่ยโอ้ ตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวก็แวะฟาร์มเงินนะครับท่านผู้ชมโอ้ยชิโมตี
เจอทิปโมตี้นะครับ
ใช่เพื่อนผมยังไม่เจอเลยสักตัวเดียว นี่ละผลของการฟาร์มเงิน ผมได้ผ้าพันแผลมาเพื่อน
เนี่ย
ผ้าพันแผลอยู่ไหนอะนายอยู่ไหน ทางนี้ เปิดดูมันจะมีผ้าพันแผลอยู่ หายไปไหนอะ กูเก็บแล้วไป <laughs> กูเก็บแล้ว
ใช่มึงเจอทิปโมตี้
<laughs> ห้องนี้หรือเปล่า เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไอ้เชี่ยแม่งตกพื้นเลยเหรอ ปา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 เจอแล้วออกมาออกมา
ฟาร์มก่อนนี้อ่ะ มันยังไม่พอเลยเนี่ย
เอาใช่ไหมกูชาแม่งเขียนเองตามมาแล้วของกูจะพามึงไปห้องลับเดี๋ยวเอาแม่มาดูก่อนเร็วเร็วเร็ว เร็ว
ปรับกราฟิกลงอีก
ปรับไปเลยนะกูไปก่อนมึงละ มาค่ะชีวิตอยู่ครับท่านผู้ชม ไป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  สับแล้วไปท่านผู้ชม ผมจะขึ้นไป เพื่อนผมมาเล่นโทรศัพท์นะครับผม ดูว่าละเดี๋ยวดูก่อน ไฟดับแล้วดูก่อนลงเสียงก่อน เข้า ไป เดี๋ยวจะเพิ่งไปจะเพิ่งไปก่อน มีมา ยังไม่มียังไม่มี ไปกับพี่บอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนี้ไม่เป็นไร นั่นไงว่าแล้วว่าจะว่าเราไปซีก แล้วกุญแจอยู่ไหนวะเนี่ย
เอานี่ไง
เอาไหน เอา ซีกไม่ต้องไปแล้วขอได้จะเพิ่งขอดูรูปภาพวาดก่อน ชื่อภาพวาดอะไรไม่รู้ ถึงแล้ว ว่าอยากจอทีวีไปเลยอยากจอทีวีอยากจอทีวี อยากเหรอ ไม่เอาอะไปเลยไปเลยอยากจอทีวีบ้าง ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยไปไปไปไกลตีนเร็ว เอ้ย เอายังเอา
นี่สนุก
เอาด้วย ไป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 อย่าออกจอทีวี นั่นไงกูว่าละไม่ต้องอยากออกก็มาแล้วแหละ โอ้ย มาทำรูปก่อน มาวิ่งท่านผู้ชม วิ่งให้สุดและหยุดหยุดคำว่าป่าลาดไป แล้วกูย่อทำไมวะเนี่ย ข้างขวา ซ้าย โอ้ยเชี่ยโอ้ยอะไรอะไร โอ้ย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 มันมาแล้ว โอ้ผมตายท่านผู้ชม โอ้ อ้าวตายหมดทั้งคู่ เย็ดเป็ด